สวัสดีครับพี่น้องมา ตาหน่อยซื้อเครื่องในมาเครื่องโลครับผม เครื่องในงัวมื้อนี้สิก้อยเครื่องในครับผม นี่เครื่องในงัวมีตับอู้ตับกวานมันไงนึง ผักขี้ริ้วสามสิบกีบ นี่ เดี๋ยวสิก้อยจะเครื่องในครับผม กินกับผัก แพรวผักพาว ผักแพรวใส่ต้นหอมผักซี่ มาคิดอยากกินเครื่องในเครื่องในเครื่องใน ก้อยก้อยก้อยเนาะพี่น้องเนาะ คอยติดตามครับผม ก้อยแซ่บๆ โอ้ยบอกมันอยากจุได้ปะ จุตับกวนใช่ปะนี่ก้อยเครื่องในครับผมอ่ะเดี๋ยว คอยติดตามว่าสิก้อยแซ่บๆแนวใดสีสันจ้าจานขนาดไหนครับผม มื้อนี้ รังสรรค์โดย ตาหน่อยครับผม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แพ้ว่าก้อยให้อ่ะ โอเค ครับผม เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงครับ ตับสดๆนะพี่น้องเครื่องในล้วนๆวันนี้ โดยทีมงานสายจวดแต่แพรวาไม่กินนะครับ ทำให้ พันละผัวก่อน แมนบอกคุณภรรยา สวัสดีพี่น้องนะคุณภรรยา
สวัสดีจ้า
ตาคือตุบๆฮึ ฮะเถา
จ้า
นอนหลับดีบ่ นี่นี่บ่กวนนอนหลับดีเลยตาตูบพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแพ่ว่าสิก้อยให้ตาหน่อย ก้อยตับนะครับกะขออภัยนำคนที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องใน ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาด
โอ้
โอ้ปิดประตูไหม อ่ะเดี๋ยวให้แพ่ว่าซอยก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะมาเมืองกับมือพี่การก้อยมันต้องเผ็ดเผ็ดก้อยเผ็ดเผ็ดครับผม ใส่คั่วคั่วตับให้นะเด้อ
อืม
ก้อยมากๆตอนมันกรุบกรุบที ก้อยเครื่องในครับผม กินกับผักแพรว กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปกวยลูกถาแพรว่าแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวจะมาเมืองตอนแพรว่าก้อย อ่ะแพรว่าเตรียมผักไว้แล้วพี่น้อง อู้อันนี้เพิ่น อูก่อนอูเพียก่อน อ่านี่ อือหือก้อยเครื่องในล้วนๆเลยนะครับผม เสียดาย แพ้ว่ากินบ่ได้ แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกินพร้อมพี่น้อง
บ่กินบ่ค่อยกินดิบพี่น้อง
อืม อืม ใส่พริกใส่ข้าวคั่วอืม
จะหน่อยแล้วกิน
ของแซ่บเนาะ ขออภัยนำคนที่บ่กินเอ่อดิบนะ คิดอยากโดนแล้วก็เลยบอก
อืม
แค่ว่าแค่ว่า ก้อยเครื่องในอันนี้ข้อยกินได้เด้อข้อยสิไปซื้อมาให้ว่าซั่น
ขม
ขมอำลำแหละพี่น้องมีฮอดบีพร้อม นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้ว อืม บีงัว
เอาขมอยู่บ่เฒ่า
เอาผมตายว่าเลย ผมตายว่า เดี๋ยวแพ่ว่าเราสิเฮ็ดหมกปลาเรา
จ้ะ เอาแต่หน่อยแล้วกิน
หมกปลาคอ
ซื้อปลาคอมา
ซื้อปลาคอมาเดี๋ยวเราสิหมกหมกหม้อไหมพี่น้อง เราจะกินกับข้าวเหนียวเรา ป๊าดเต็มหม้อเนี่ย สุดยอดเลย
คันอยากกินนำตาหน่อยก็สิคั่วกินจักหน่อย
เออคั่วเอาก็ได้เฮ้ยถ้ากิน
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่กินดิบอยู่แล้ว บ่คือจั่งตาหน่อยเด้ บุญบ่หลอ <laughs> เขาเอิ้นว่าบุญบ่หลอเด้เฮ้ย กินหมดทุกอย่าง
กินแล้ว
แนวแซ่บเนาะ
บ่ได้กิน
นี่นี่คั่วใช้นี่ก็ได้นี่มันมีขี้เพี้ยอยู่นี่
จ้ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวตักให้ เออคั่วเออเอาคั่วแพ้ป่ะคั่วเอาลวด
คั่วจักหน่อย
เจ้าเจ้าสิกินคั่ววะ โอ้โห สุดยอดเดี๋ยวไปชิมมึง ขอชิมหน่อยเด้อพี่น้อง
บ่พอหยัง
อืม อืม มาอันนี้แพ้ว่าสิขัวอืมตาหน่อยก็เลยบอกว่าตักเอาตับหลายๆโลดเฮ้ยว่านั่น อันนี้ของตาหน่อยมันต้องจ้าจานเนี่ย ตาหน่อยใส่พริกลงไปอีก อืม อือหือ อลังการงานสร้างเลย สุดยอด แซ่บสะระแหน่ใส่ หอม บักพริกด้วยบื้อ เมนูเด็ดเมนูเด็ด
ของก่อน
อันนี้แพ้ว่าสิไปคั่วของเพิ่น บ่ใส่ดีอีกบ่ นี่ผักกินกับพี่น้อง ผักกินกับก็มีผักแพรว อืมผักแพรว อ่ะพี่น้องนี่แค่ว่ามาขัว อืมสำหรับคนบ่กินเอ่อดิบเนาะนี่มาขัว น้ำหยอดจักหน่อยบ่เธอ
บ่
หอมหอมตลอด เออ เป็นได้กินของเราเลยเด้ขัวกะนี่แหละคนมากินดิบกะเอามาขัวจั่งซี้นะพี่น้องนะ อ่ะ โอเค ง่ายๆอาหารอีสานเดี๋ยวกินข้าวนำกันครับ นี่ของแท้ว่าตรงจังซี่พี่น้อง <laughs> กินน้ำเขาว่าเป็นครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มามาเสียนกกับแพรว่า
มากินข้าว
ผักแพรวก็กินได้ตัวเธอ
กินบ่เป็น
มันขิวดิ
มาจ้ะ
มามากินข้าวกับแพรว่าครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ หานั่งอยู่หันละเดี๋ยวจะออกอาบน้ำแล้ว
ฮะ
ให้นอนเล่นอยู่หันละเดี๋ยวจะอาบน้ำค่ะ
เดี๋ยว พอดี ย่าเอาเป เปใหม่มาให้ เปบ่แม่นเปใหม่ดอก เปอยู่บ้าน
อืมเอาบักทั่วมันนะ
บักทั่วบ่
อืม มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ต้มไข่ ต้มไข่ กินนำตาหน่อยบ่เป็น ดิบ เอาเรื่องนั้นอวสานเลยบ่เฮ้ย
นี่ยัง ให้เขากินข้าวก่อน ค่อยตื่น นอนเล่นนอนนอน อืม ถ้าอยากลูกพี่น้อง ฮะ ตัวไหนซิมมึงจะค้ำเนี่ย ของเสียบของเสียบ ก้อยตับ ฝันอยากกินได้ง่ามขึ้นพุ่น อืม อำนำ ตรงนั้นล้วนๆ โอ้เดี๋ยว อืมสุดยอด อืม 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 อืม
อืม แล้วลูก ขอบ่อิ่มจักมื้อ
<laughs> ตื่นเดี๋ยวจะอาบน้ำ โอเคพี่น้อง เสียบๆน้ำเพียป่ะ
ท่านได้อิ่มเลยพี่น้องไม่กินอีกอยู่
เดี๋ยวกินไหมเดี๋ยวกินไหมครับผมไปก่อนสวัสดีครับ